เป็นยังไงบ้างคะกับลูกสองคนนี้
ก็สนุกดีนะครับเลี้ยงดูแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราตั้งใจปั้นชิ้นงานนี้ออกมาเลยไหมคะ
จริงๆทุกคนก็ มีความตั้งใจแตกต่างกันนะครับแต่เราก็ให้เป็นธรรมชาติมากกว่า
แล้วเริ่มให้เด็กๆเนี่ยอยู่กับศิลปะแบบเต็มที่ตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆแล้วมันเป็นตัวเขาเองนะครับ
คุณพ่อคะคุณพ่อมีอาชีพเป็นทนายความ
ใช่ครับ
แต่ลูกๆอ่ะมาทางศิลปะ
ครับ
คุณพ่อเคยคิดบ้างไหมคะว่าไม่อยากให้ลูกยึดเป็นอาชีพเป็นศิลปิน หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ